ฮะ
เจอแล้ว
เด็กผู้ชาย
ขอบใจมากนักสืบมอส
นายเป็นใคร
โอลิเวอร์ โอลี่ ฉันเป็นพ่อมด
เราจะพาไปหาครูแคคเกิลก่อนที่นายจะขโมยอย่างอื่นอีก
ไม่ได้โปรด
เราจะใช้วิธีง่ายๆ หรือจะให้เสกนายเป็นหนูแล้วหิ้วนายไป
เธอเสกได้จริงเจ้าตอนครั้งสุดท้ายที่ลอง
ใช่ ฉันรู้แล้วมอส
เธอบอกครูไม่ได้นะ ถ้าโดนจับได้ ฉันต้องจบการเป็นพ่อมดตลอดชีวิต
เหล็กในผึ้งไข่ไก่ป่า เปลี่ยนพ่อมดคนนี้เป็น
ฉันเป็นหลานหัวหน้าพ่อมด
บีทริส บีทริส เธออยู่ไหน
นั่น
ไปไหนแล้ว
บีทริสเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ
เธอต้องบอกใครสักคนเรื่องโรคหอบหืดของเธอ ฉันมั่นใจว่ามีวิธีรักษา
มันไม่ใช่โรคหอบหืด ฉันแพ้แมวต่างหาก
เธอไม่รู้หรอกว่าการมีเขาเป็นปู่มันลำบากแค่ไหน มันกดดันมากที่สักวันฉันเองก็ต้องเป็นหัวหน้าพ่อมด
นั่นไม่อธิบายเลยว่านายแอบเข้ามาและปลอมเป็นแม่มดทำไม
มันเป็นโอกาสเดียวของฉันอะเฮ้ยเวทมนต์ชนิดเดียวที่ฉันรักมาก แต่โรงเรียนพ่อมดไม่ได้สอน
แล้วเวทมนต์ที่ว่านี่คืออะไร
ท่องอาขยาน
ท่องอาขยานเหรอ
ฉันว่าฉันทำได้ดีด้วยฉันจะเก่งได้ ถ้าฉันได้เรียนท่องอาขยาน ฉันขอปู่ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เขาบอกพ่อมดไม่ท่องอาขยานมันเป็นแบบนั้น
เหมือนคำพูดของฮอบอ
นายมาเพื่อท่องอาขยานเหรอ
ฉันมาเพื่อพบเธอ
เอสเปอร์เวสเพอร์ทีดิโอ
<laughs>
เราไม่มีอะไรเปิดไอ้นั่นหรอก โอเค นั่นมันสุดยอดไปเลย